สวัสดีครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องกล้องร้อยแปดล้านของ Realme สิบ Pro Series นะครับผม เอ่อก็มีจุดเด่นนะครับผมเอ่อก็จะเป็นกล้องร้อยแปดล้านเซนเซอร์ ISOCELL เอช เอ็ม หก นะครับผมกล้องหลักความละเอียดสูงสุดถึงร้อยแปดล้านเลย แล้วก็เอ่อเก็บแสงได้ดีโฟกัสไวแล้วก็ข้อดีนะครับผมได้ภาพที่ต้องการอย่างรวดเร็วและสว่างคมชัดนะครับผมแล้วก็ crop ภาพไม่แตกไม่เสียรายละเอียด แล้วก็ประโยชน์ของตัวนี้นะครับผมภาพคมชัดทุกสถานการณ์ ทั้งกลางวันและก็กลางคืน ภาพความละเอียดสูงสุด แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับผม วิธีใช้งานก็ ให้ลูกค้าเข้าไปที่กล้องนะครับผมแล้วก็เลือกโหมดร้อยแปดล้านตามนี้เลย แล้วก็ให้ลูกค้าลองกดถ่าย กดถ่ายแล้วก็เข้ามาในรูปนะครับ มันจะมีการประมวลผลสักครู่หนึ่ง แล้วก็ให้ลูกค้านะครับผมกดเข้าไปที่ การ crop รูปนะครับผม crop รูปไปบางบางส่วนได้เลย แล้วก็ กดบันทึก แล้วก็เวลาภาพออกมาเนี่ยมันจะภาพจะไม่แตกไม่เสียรายละเอียดเลยนะครับผม แล้วก็ต่อไป Street Mode สามจุดศูนย์ นะครับผมฟิลเตอร์ใหม่หลากหลายถึง สิบห้า รูปแบบ ถ่ายภาพได้ละได้ง่ายเพียงนิ้วเดียว แล้วก็ ข้อดีนะครับผม ถ่ายภาพง่ายๆเพียงนิ้วเดียวด้วย Flex Zoom นะ Flex and Zoom นะครับผมเพิ่มความละความสวยงามสร้างสร้างสรรค์ให้ภาพให้ให้ภาพสวยนะครับผม แล้วก็ประโยชน์นะครับผมถ่ายภาพได้สนุกปรับแต่งง่ายมีฟิลเตอร์ให้เลือกมากถึง สิบห้า รูปแบบด้วยกัน ก็วิธีการใช้งานนะครับผมให้ลูกค้าเข้าไปที่กล้อง และเลือกเป็นโหมดท้องถิ่นท้องถนนนะครับผม แล้วก็อ่ามันจะมีโหมดตรงนี้ มันจะมีฟิลเตอร์ให้เลือกถึง สิบห้า รูปแบบด้วยกัน เลือกได้เลยแล้วก็กดถ่ายนะครับผม อ่า เนี่ยจะเป็นออกเป็นแบบนี้เลยครับผมสี ก็ฟิลเตอร์ต่างๆ ก็จะมีหลายๆรูปแบบนะครับผม แล้วก็ต่อไปอ่าเป็น Super Group Portrait นะครับผมอ่าถ่ายภาพหมู่โฟกัสชัดทุกอ่าชัดทุกใบหน้า แล้วก็อ่าข้อดีถ่ายภาพกลุ่มที่คมชัดทุกคน ใบหน้าไม่เบลอนะครับผม แล้วก็ประโยชน์นะครับผมหมดปัญหาเที่ยวกับเพื่อน เหมือนมาคนเดียวไม่ต้องถ่ายซ้ำหลายรอบนะครับผม แล้วก็การใช้งานก็ต้องไปที่กล้องนะครับผม แล้วเลือกเป็นภาพบุคคลหมู่นะครับผม จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยไปที่เพิ่มเติม แล้วก็เลือกไปที่ภาพบุคคลหมู่นะครับ แล้วก็ลูกค้าลองกดถ่าย กดถ่ายแล้วก็มันจะเป็นมาแบบนี้เลย เนี่ยครับผม มันจะโฟกัสสวยงามภาพสวยงามเลยนะครับผม แล้วก็ต่อไป เป็น one take mode นะครับผม crop อ่า crop ภาพมุมมองต่างๆ ในการถ่ายภาพเพียงหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็ประโยชน์ข้อดีนะครับผมไม่ต้อง crop ภาพเองให้เสียเวลา ถ่ายภาพเสร็จเลือกใช้ภาพมุมมองต่างๆ ได้ตามต้องการ แล้วก็ประโยชน์นะครับผมหมดกังวลบุคคลอื่นติดในภาพ ภาพถ่ายเลย แล้วก็สะดวกสบายเลือกใช้ได้ทุกภาพถ่าย วิธีใช้งาน ก็กดเข้าไปที่กล้องเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็เลือกไปที่ รูปภาพ อ๋อกดไปที่กล้องร้อยแปดล้านนะครับผม แล้วก็มันจะมีตรงเนี้ยที่เป็นกรอบรูปอะครับผม แล้วก็กดกดไป แล้วเราลองถ่ายพอเราถ่ายรูปปั๊บมันจะขึ้นมาเป็น มันจะตัดสมส่วนมาเป็นแบบนี้เลย อ่า เนี่ยครับผม มันจะมีทั้งหมดสามรูปมันจะตัดออกมา รูปจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย ใช่ครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ